รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา
ขอเจริญปรท่านผู้ชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยทุกคนทุกท่าน รายการนี้เป็นรายการสนทนาแบบภาษาล้านนา แล้วก็ได้น้อมนำเอายังสาระธรรมกรรมสอนทางพระพุทธศาสนาที่เป็นแบบล้านนาบ่ว่าจะเป็นกำข้าวกำเครือกำจ้อยกำบักเก่าโบราณล้านนาหรือว่าจารีตฮีตฮอยโบราณมาอู้มาจากัน ในวันนี้นั้นท่านผู้ชมอาตมานั้นได้ปาท่านผู้ชมมานั่งในบรรยากาศสบายสบายปืนเกาดอกแก้วได้ยินเสียงนกเสียงหนูเสียงลมเสียงกระดิ่งปัดกันดังกิ้งก้องนี่ก็เป็นเสียงธรรมชาติอาจจะทำให้มีเสียงรบกวนพ่องแต่ก็บ่เป็นหยังเราก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเอาก็พอละ วันนี้อาตมาก็อยู่ในรายการกับท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์เช่นเคยเพราะว่าท่านอาจารย์นั้นเป็นพระนักเทศน์ที่มีภูมิหูภูมิธรรมค่อนข้างที่จะสูง ท่านอาจารย์ครับเป็นยังไงพ่องละปูนช่วงนี้เปิ้นก็เก็บบัลลำยงบัลลำไยกัน ฝนฟ้าก็ตก ถูกต้องตามฤดูกาลการงานตั้งละปูนนี่เป็นยังไงพ่องหา
ครับกราบนมัสการครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ทางละปูนั้นช่วงนี้ก็อ่าตกพ่องมาตกพ่องบางวันแดดออกฝนก็ซ้ำมาตกเหีย
อืม เออ
บางวันที่บดบดก็ซ้ำมาตกครับท่านอาจารย์ครับ
อืมครับ
บรรยากาศก็อึมครึมเย็นสบายเนี่ยช่วงนี้เป็นหน้าเวียกหน้าการหน้างานซึ่งเปิ้นเอาลำไยกัน
อืม
หน่วยลำไยซึ่งเป็นของดีของเมืองละปูนเนี่ยครับท่านอาจารย์ครับเปิ้นก็เด็ดไปขายพ่องจ้วยกัน
อืม ครับ อืม
อ่าบางวันนั้นผมไปเฮียนไปห้ำไปเฮียนหนังสือเนี่ยก็จะหันเลยว่าเปิ้นก็จะเอามารวมตัวกันขึ้นรถในตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมก็จะออกไปเฮียนหนังสือเหมือนกันครับ
อืม เออครับ
ออกไปก็จะหันเปิ้นมาขึ้นรถถามเปิ้นไปฮับจ้างตังใดก้าวันนี้ได้หันบ้านหน่อสามร้อยนะเปิ้นก็บอกว่าโอ้
อืมอืม
วันนี้บัดได้สกรรมสามร้อยเพราะเปิ้นไปเอามื้อเอาวันกันนี่ครับท่านอาจารย์ครับ
อื ม ครับ
ไปช่วยลงแขกกันในการเก็บลำไยครับท่านอาจารย์ครับ
อืม อ๋อ เออ ลงแขกเนาะ ลงแขกนี่ถ้าหากว่าเป็นภาษาเชียงใหม่ก็เอามือ
ครับ
เอามือก็ไปช่วยกัน เวลาบ้านเปิ้นมีเฮาก็ไปช่วยเปิ้น เวลาบ้านเฮามีเปิ้นก็มาช่วยเฮาบ่ต้องเสียสตุ้งสตางค์ แล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่แยกกันมาเมิน เวลาไปก็จะห่อข้าวห่อน้ำไปกินด้วยกัน
ครับผม
อ่า ก็ไปแลกกันกินไปปั่นกันกินเป็นบรรยากาศแบบสบายสบาย
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านบะลำไยนี่นานอกจากที่ว่าจะกินเล่นกินบดายแล้วยังมีสรรพคุณตังยาหลายอย่าง
อืม ครับ
ทำให้จุ่มคอทำให้กระเพาะอาหารดีแม้กระทั่งหน่วยในของมันเปิ้นก็เอาไปทำสารสกัด
อื
เอามาเป็นยาทาแล้วก็คลายเจ็บคลายปวดเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีบะลำไยรับประทานและหน่วยมันก็ต้องเก็บไว้
มครับ ครับผม
เอามาทำสารสกัดได้อะไรอย่างได้
ครับ
ท่านอาจารย์ครับช่วงนี้บะลำไยออกนักญาติโยมที่พอรายการบางผู้บางท่านเปิ้นก็อาจจะขยากบะลำไยก็ได้
<laughs> โดยเฉพาะทางภาคกลางภาคใต้ปุ่นเนาะอาจารย์นะครับเพราะว่าทางปูนนี่บ่ค่อยมี
เออ เออค่ะทางปุ้นนี่ เออบ่ค่อยมี
อ่า ครับ
อ่าถ้าญาติโยมท่านใดเนี่ยสนใจบะลำไยนี่ก็ส่งคำถามมา
อืมครับ
เออหรือว่าโทรศัพท์มาสนทนาธรรมกันอย่างกันก็จะมีบะลำไยอบแห้งสมนาคุณ
<laughs> ลำไยอบแห้งนี่มีสุดปีสุดแรงนะครับอาจารย์ครับ
<laughs> จากท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์อืมครับ ของดีเมืองละปูน
ครับผม
อ่านี่ก็อู้จ๋ามอกเอาม่วนเนาะท่านอาจารย์ครับมีกำโบราณล้านนาอยู่กำหนึ่งเปิ้นบอกว่าเปื้อนกินมากล้นอ่าบัท่าจักหาอันเปื้อนจีวานั้นหายากใบ
อื
อันนี้มันเป็นกำจอย
ม ครับ
อ่าแต่ว่าตู้เจ้าจอยบ่ได้เออก็เลยเอามาอู้เป็นแบบธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าจอยแล้วเปิ้นจะใส่ทำนองไปม่วนเป็นไพเราะเพาะพิงก็อยากจะเอามาตั้งประเด็นอู้กับท่านอาจารย์ว่าเอ๊ะเปื้อนกินเปื้อนตายเนี่ยเราจะพอยังได้ว่าคนนี้เป็นเปื้อนกินเปื้อนเทียมเปื้อนบะแต้
<laughs> ครับ อืมครับ อืมครับ ครับ
คนนี้เป็นเปื้อนแต้เปื้อนที่สามารถคบได้
ครับ
อ่าเนี่ยอย่างใดดีเราจะพออย่างใดเราจะคบหาอย่างใดเราจะปฏิบัติตนอย่างใดวันนี้เราจะอู้เรื่องนี้
ครับผม
ก็เมตตาท่านอาจารย์ได้อู้จ๋าสนทนาธรรมกันในเรื่องนี้บอกกับศรัทธาญาติโยมด้วยนะครับ
ครับ อ่า ถ้าหากว่าเราดูสุภาษิตล้านนาหรือว่ากำบักเก่าที่คนเฒ่าเปิ้นอู้เอ่ยกันมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกำอู้ที่เปิ้นฮ้องว่าเป็นคำคล้องจองนี่เนาะถ้าเป็นตังคำไทยก็คือเป็นข้าวเป็นเครือ
อืม ครับ
เป็นอู้ฟังแล้วมันม่วนหู
ครับ
อ่า เป็นการสอนไปในตัว
อืม
ถ้าหากว่ากำนี้ก็สามารถที่จะสันทัดสามารถที่จะผนวกหรือว่าความหมายใกล้เคียงกับความภาษาไทยที่ว่าเปื้อนกิน หาง่ายเปื้อนตายนั้นหายาก
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นความหมายที่อันเดียวกันเลยก็ว่าได้
อืม
อ่าที่ท่านอาจารย์ว่าเปื้อนนั้นในทางพระพุทธศาสนาก็มีหลักธรรมเหมือนกันครับท่านอาจารย์ครับ
อืม ครับ
หลักธรรมในที่นี้ก็คือกัลยาณมิตร
อ๋อ
กัลยาณมิตรก็หมายถึงว่าเปื้อนที่ดีอ่าเปื้อนที่มีความงาม
อ่า ครับ
ในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ว่างามในเฉพาะร่างกาย
อืม
แต่เป็นความงามที่เกิดจากก้นบึ้งหัวใจเป็นความงามของอากัปกิริยาอาการครับท่านอาจารย์ครับอันนี้ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร
อื ม อืม เป็นกัลยาณมิตร
เป็นกัลยาณมิตรเป็นเปื้อนที่ดีต่อกันครับท่านอาจารย์ครับ
เออ ครับผม อ่าเปิ้นบอกว่าคนเฮานั้นถ้าจะพอลักษณะของเปื้อน โบราณเปิ้นบอกว่านึ่งพอเวลาที่เฮาเจ็บ
อืมครับ
เวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยไผมาแอวหาเฮาไผมาพอเฮาพอตรงนั้น
ครับ
ประการที่สองเวลาเฮาตุกเฮายากเฮาจน
ครับ
เฮาบ่มีเงินบ่มีทองไผมาช่วยเฮา
ครับ
ประการที่สามพอเวลาจากเนี่ย
อืมครับ
เวลาเฮาจากไปแล้วอย่างไปแล้วเนี่ยเออมาพอมากอยไผมาห่วมงานศพอะไรอย่างเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะเปื้อนแต่ที่คนโบราณบักเก่าเปิ้นบอกไว้ว่าดูอย่างอี้แต่ท่านอาจารย์ครับแล้วมันมีวิธีการแหมหลายอย่างด้วยกันที่จะพอเปื้อนพอกัลยาณมิตรนี่นะขอท่านอาจารย์แนะเพิ่มเติมว่าเราจะพอได้อย่างไรว่าเอออันนี้มันควรคบมันเป็นคนดีเราจะพอได้อย่างใดเราจะคบได้อย่างใดและวิธีการเข้าไปคบเนี่ยคบอย่างใดนี่นะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับผมสำหรับเปื้อนที่ดีหรือว่าลักษณะของคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเฮานั้น
อืมครับ
จะต้องเป็นคนที่รู้จักการแนะนำเฮาไปในทางที่ถูกต้อง
อื ม ครับ
แนะนำเฮาในการประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ถูกที่ควรที่เหมาะที่สม
อืม
ถูกจาฮีตประเพณี
ครับ
ถ้าหากว่าเฮาทำผิดไปทางอื่นนั้นก็รีบจักรีบจูงเฮาปี้คืนมาในทางที่ถูกที่ควรโดยเหมือนกันครับ
อื ม ครับ
ในประการต่อไปนั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ดีอ่าถ้าเฮาอู้ง่ายๆเป็นคนที่มีอารมณ์ดีก็คือเป็นคนที่อ่าส่วนเซเฮฮาเป็นคนที่ยิ้มง่าย
อื ม อ่า เออ มนุษยสัมพันธ์ดีเออนี่คนบัดเดียวเป็นว่าอันอืม
อ่ามนุษยสัมพันธ์ดี อ่าครับผมถ้าหากว่าคนมาเก้าแต่แต่นั่นเป็นฮ้องว่าเป็นคนที่หน้าใน
ครับ เออหน้าไหนเออ
หน้าในนี่หมายความว่าเป็นคนที่ยิ้มง่ายไปหันไผก็ยิ้มไปหันไผก็ยิ้มหันไผก็ยิ้มนะ
เออ ครับ เออ
หันคนเตียวกายก็ยิ้มอย่างนี้เป็นต้น
เออเออ
ก็เป็นคนที่ทำให้ผูกกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีกับคนอื่นได้
อืม
แล้วกัลยาณมิตรที่ดีนั้นจะต้องแนะนำแนะนำในสิ่งที่ดีแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องให้เราได้หูจักกันอย่างนี้เป็นต้นครับท่านอาจารย์ครับ
อื มครับ อืมอันนี้ลักษณะของกัลยาณมิตร
ครับผม
ฮะรู้แล้วว่ากัลยาณมิตรเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่าต้องเป็นคนดีต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลแนะนำคนที่เป็นเปื้อนเนี่ยคือตั้งอยู่ในคุณงามความดี
ครับ
ท่านอาจารย์ครับนอกจากกัลยาณมิตรเราควรคบแล้ว
อืมครับ
ในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่าต้องเว้นจาก มิตรที่เทียมหรือว่าคนที่บ่ใจมิตรแท้เปิ้นฮ้องว่ามิตรเทียม
ครับ ครับ
เอ๊ะเขาจะไปพออย่างใดว่าเอ๊ะมิตรเทียมหรือว่ามิตรบ่แท้เนี่ยนิสัยใจคอมันเป็นอย่างใด
อืมครับ
เขาจะได้เลิกคบมันได้อีนะ
ครับ ครับ
ลักษณะของคนที่บ่น่าจะคบเนี่ยครับมันเป็นอย่างใดท่านอาจารย์ครับ
อืม อ่า ลักษณะของคนที่เฮาบ่ควรจะไปข้องแวะเนาะ
อืม
ในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นมักกล่าวเสมอในมงคล สามสิบแปด ประการนั้นเปิ้นก็กล่าวเอาไว้
ครับ
ว่าบ่ฮื้อเฮานั้นคบคนพาล เพราะฉะนั้นแล้วลักษณะมิตรเทียมหรือว่ามิตรที่เฮาบ่ควรที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรอย่างตัวนี้ก็ก็คือคนที่เป็นคนพาล
อืม อืม
คนพาลในที่นี้ก็คือคนที่มีจิตที่บ่ดี
ครับ
มีจิตที่เป็นอกุศล
อืม
มีการประพฤติปฏิบัติในทางที่บ่ถูกในทางที่บ่ควรที่จะประพฤติปฏิบัติ
อืม ครับ
เป็นเป็นคนที่เปิ้นฮ้องว่าอ่าชอบหาแสวงหาผลประโยชน์จากตัวเฮาก็ตาม
อืม
หรือว่าเป็นคนที่เปิ้นฮ้องว่าอ่านำปาเฮาไปในทางที่บ่ถูกบ่ควรอันนี้ถือว่าเป็นคนพาล
อ๋อ ครับ
มิตรประเภทนี้เปรียบเสมือนได้กับว่าเป็นของเน่าของเหม็น
อืม
อย่างเช่นว่าเปิ้นบอกว่าเปรียบเสมือนกับคนที่เฮานั้นเปรียบเสมือนกับใบตองนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ที่มันสะอาดเนาะมันสะอาดมีความบริสุทธิ์มีกลิ่นที่หอมถ้าเราสังเกตว่าเราเอาใบตองไปห่อข้าวเนี่ยกลิ่นจะหอมครับท่านอาจารย์ครับ
อืม ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเอาตองเนี่ยไปห่อของเน่าห่อของเหม็นก็ไม่ยากที่จะมีไผเอาตองนั้นไปใช้งานต่อ
อืม ครับ
เพราะว่ามันก็ต้องสาบกลิ่นเน่าสาบกลิ่นเหม็นนั้นๆติดลงไป
อืมฮะ
การคบเปื้อนก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราคบคนที่อ่าเป็นคนพาลนี่เนาะ
ครับ
เขาคบเขาคบเปื้อนที่เปิดคนพาลเขาก็จะมักนำปาเฮาไปสู่หนทางที่บ่ชอบ
อืม
จักจูงเฮาไปในทางที่บ่ดีเวลาเฮาทำผิดเขาก็จะมาตักบ่เตือน
อืม
กลับกลายเป็นว่าส่งเสริมเมียเอาทำเลยทำเลยอย่างอี้เป็นต้น
เออ
มาตักมาเตือนมาเตือนสติซึ่งกันและกันอย่างอี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกัลยาณมิตรเนี่ยที่มาเปิ้นมองว่ามิตรเทียมหรือว่ามิตรเทียมเนี่ยก็คือคนที่เป็นคนพาลนั่นนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ อ๋อครับ
แสวงหากับผลประโยชน์เอาความม่วนความงันว่า
อืม
โดยที่บ่ได้คำนึงถึงว่าเออสิ่งนั้นมันถูกต้องหรือว่าบ่ถูกต้องครับท่านอาจารย์ครับ
อื มครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์ได้แนะมาก็เป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชมรายการแล้วก็เป็นประโยชน์กับผมจะนักเลย
ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์ครับมันมีเรื่องราวโบราณโบราณที่เปิ้นฮ้องว่าจาดกแหมหลายจาดกด้วยกันที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกก็ดีที่เป็นพุทธประวัติก็ดีเนี่ยเคยมีหลายเรื่องหลายราวอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยยกจาดกโบราณโบราณที่เปิ้นเล่ากันมาเนี่ยเล่าให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการคบเปื้อนคบฝูงนี่นะครับพอจะมีพ่องก็ครับ
อืมครับ อืมครับ อ่าครับ สำหรับจาดกในเรื่องของกัลยาณมิตรนั้น
ครับ
มีเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับเป็นเรื่องของจ้างซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ อืม
ณเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยโอ้พระราชาเปิ้นบอกว่าโอ้เฮาใครได้ไม้ไปแป่งพระราชวัง
อืม
ก็เลยสั่งให้หมู่จ้างไม้นั้นไปตัดเอาไม้มาหมดครับท่านอาจารย์ครับ
เออ ครับ
ในขณะที่หัวหน้าช่างไม้นั้นกำลังตัดไม้อยู่เนี่ย
อืม
ในสมัยก่อนอาจจะมามีเลื่อยไฟฟ้ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาที่เมินน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดไปเรื่อยๆอยู่แฮมแก่มืออยู่ในป่า
เออ เออ ครับ อืม
ได้ยินเสียงโอ้เสียงสัตว์อะไรอย่างฮะมันอย่างมาฮ้องโอดฮ้องควยอย่างอันลำเหลือ
อืม
ก็เลยเตียวเสาะว่าไปพอโอ้ปรากฏว่าเป็นจ้างครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อ
จ้างตัวนี้เยี่ยมใส่ต่อไม้
เออ
เยี่ยมใส่ต่อไม้ที่มันผุมันพังจนเป็นแผลเวอะวะ
อ๋อ
นายจ้างจ้างไม้คนนี้ก็เลยได้ช่วยเหลือเอาไว้
เออ
ช่วยเหลือช่วยยุกช่วยยาช่วยดูแลเอาใจใส่จ้างตัวนี้ไว้
อืม
ก็กลับกลายว่าผูกกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันในฐานะที่เป็นถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานกับเป็นนายจ้างไม้
ครับ อืม
อ่าก็ผูกกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันซึ่งจ้างตัวนั้นก็มีลูกออกมาเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ก็สั่งก็สอนลูกของตัวเก่าว่าโอ้ลูกเหยนายจ้างไม้คนนี้เปิ้นมีบุญมีคุณกับเฮาเนอะ
อืม
เฮาจะต้องจ้วยเปิ้นขนไม้จ้วยเบาแรงเปิ้นอันใดที่เปิ้นยะมาได้นั้นเฮาจะต้องจ้วยเปิ้น
อืม อา
อย่างอี้เป็นต้นสั่งสอนลูกของตัวเก่าเพราะว่าตัวเก่านั้นโอ้แข้งก็สามารถที่จะเดินได้ไปจ้วยเรืออย่างก็มาได้ละ
เออ อืม ครับ
จ้างน้อยตัวนั้นที่เป็นลูกนั้นก็โอ้จ้วยเหลือทุกอย่างว่านอนสอนง่าย
อืม ครับ
จนมีกระทั่งอยู่วันหนึ่ง
เออ
จ้างตัวจ้างน้อยตัวนั้นนะได้เกิดว่าเปิ้นฮ้องว่าขับของเสียออกจากร่างกายเป็นคูดถ่ายครับของเสียออกจากร่างกายเป็นคูด
เออถ่ายเนาะ อื ม อืม
จะไปอ่าอ่าขับคูดออกจากร่างกายใกล้น้ำก็กลัวว่าโอ้หมูจ้างไม้อะไรอย่างมูนี้มาล่างจะมาอาบมากินก้า
อืม เออ ๆ
ก็เลยเต้วขึ้นไปจนสุดป่ายดอยครับท่านอาจารย์ครับ
เออ ๆ ครับ
แล้วก็ไปครับไปถ่ายเอาของเสียออกมา
อืม
พอไปครับไปถ่ายเอาของเสียออกมาบังเอิญว่าวันนั้นฝนมันตก
อืม
โอ้เป็นฝนเป็นลมน้ำป่าไหลหลากทาถังเอาของเสียมันนั้นลงมาในแม่น้ำ
เออ
พอมาลงมาในแม่น้ำดังอั้นเสร็จสับเรียบร้อยหมู่สัตว์นานาต่างๆนานา